ใครกำลังเป็นสิวเสี้ยนแล้วอยากรักษาสิวเสี้ยนให้หาย วันนี้เราจะมาหาคำตอบคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาจะมาทำคลิปที่หลายๆ คนสอบถามกับนุชามาทั้งทางคอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube เยอะมากๆเลยนะครับ ในประเด็นที่ว่าสิวเสี้ยนเนี่ยเราสามารถรักษาด้วยวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้สิวเสี้ยนของเราลดลงหรือว่าหายไปได้ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือสิวเสี้ยนที่เราเป็นอยู่สามารถหายขาดได้หรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบคลิปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับที่นุชาอยากจะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจ แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือสิวเสี้ยนนะครับเกิดจากที่รูขุมขนของเราผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากเกินไป และทีเนี้ยไขมันที่ถูกหลั่งออกมาเยอะมากเกินไปทำให้เกิดการอุดตัน บางคนนะครับสังเกตได้ว่าสิวเวลาเราถอนออกหรือว่าบีบออกมันจะเป็นลักษณะของหัวแข็งๆ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับเกิดจากที่หลายๆ คนมีลักษณะของรูขุมขนที่มีเส้นขนขึ้นมาหลายเส้นพร้อมกัน หลายๆ คนเคยกดสิวไหมครับ แล้วทีเนี้ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีขนขึ้นพร้อมกันหลาย ๆ เส้น ดังนั้นนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าจมูกของเราทำไมถึงมีจุดดำๆเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับ แล้ววิธีการรักษาการที่เรามีปัญหาหน้ามันมากเกินไป เพราะว่าหน้าของเราเกิดการขับน้ำมันออกมาเยอะเกินไป แล้วก็ปัญหาเรื่องเส้นขนสามารถหายขาดได้เลยหรือเปล่านะครับ ความจริงแล้วถ้าโดยตามธรรมชาติแล้วนุชาคิดว่าสิวเสี้ยนนะครับนุชาก็เป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็ต้องรักษากันไป คือนุชายังไม่พบวิธีการที่จะทำให้สิวเสี้ยนของเราหายขาด เราอาจจะควบคุมโดยการใช้ยาการใช้ครีมอะไรต่างๆ ในการรักษาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันอีกทีนึง แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือการใช้เลเซอร์ในการกำจัดขน ซึ่งเลเซอร์ในการกำจัดขนนะครับ เราจะต้องเข้าพบแพทย์เพื่อเลือกตัวที่เหมาะสม ในการยิงเลเซอร์เพื่อกำจัดขนที่มันขึ้นหลาย ๆ เส้นพร้อมกันเพื่อที่จะลดปัญหาจากต้นเหตุสำหรับใครที่มีปัญหาหน้ามันเกินนะครับ อาจจะต้องใช้ครีมที่มันมีส่วนผสมออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง ผิวมัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะต้องไม่อุดตันรูขุมขน เพราะว่าเวลาเราใช้ครีมที่มันอุดตันรูขุมขนแล้วว่าจะทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสิวทั้งสิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวอักเสบเกิดขึ้นตามขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลนะครับ เราอาจจะต้องใช้ตัวกาวลอกสิวเสี้ยน กาวลอกสิวเสี้ยนก็จะมีหลายยี่ห้อ มียี่ห้อที่นุชาค่อนข้างที่จะชอบ และรู้สึกว่ามันดึงออกมาแล้วก็ถลกออกมาเยอะมากก็คือยี่ห้อเคลียร์โนนะครับ จะมีทั้งรุ่นปกติแล้วก็รุ่นสำหรับผู้ชาย ทุกคนก็ลองไปหาดูกันอีกครั้งหนึ่งในราคาก็อาจจะไม่ค่อยแพงนักนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ครั้ง หรือว่าเดือนละ 1-2 ครั้งได้เลยนะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่นุชาได้เคยรักษามาทั้งวิธีการลอกสิวเสี้ยน การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะสมกับผิว แต่การใช้เลเซอร์ที่ยิงลงไปเฉพาะจุดเลย ยิงลงไปบริเวณจมูกเลย เพื่อที่จะรักษาสิวเสี้ยน อันนี้นุชายังไม่เคย แต่ถ้านุชามีโอกาสทำแล้ว แล้วก็มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนุชาก็จะหาเวลามา อัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลองนะก็มาแชร์ในส่วนที่นุชาเคยทำให้ทุกคนได้ฟังกันดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้เพื่อที่จะทำให้สิวเสี้ยนของเราลดลงแล้วก็ปัญหาสิวเสี้ยนของเราเนี่ยหมดไปได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรต่างๆเกี่ยวกับการรักษาสิวนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูภายหลังเดี๋ยวนุชาก็จะมาทยอยตอบด้วยนะครับและใครที่มีคำถามหรือว่าต้องการปรึกษาสิวกับนุชาโดยส่วนตัวสามารถแอดไลน์หรือว่าแอดมาที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ